ตีน เปรียบเหมือนกระเบื้อง ที่บิน
ไอ้ถ่านจะหมดด้วย
เอ อในเออใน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 เออเนเออเน
โอ้โห
เออเนเด็ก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 
เฮ้ย มายังไงล่ะปะทศพล
โอ้โห
โอ้ย
ร้องจบแล้วปลุกกูด้วยนะ
มึงไม่ทักกิ้งก่ามาเลยเนี่ย
โอ้ย
ก็กูด่าคนไม่เป็นน่ะ
แหล่อะไรมีแดกแดก เขาจะฆ่ากันตายหายแล้วมึงกิ้งก่ากิ้งกือ
คุยมันเข้มแข็งหน่อยสิ
เข้มแข็งหน่อยไม่ได้
ขอ ขอรอบดูรอบหนึ่ง
ดูรอบอะไรอ่ะ
ขอทำให้ดูหน่อย
รอบละยี่สิบ
ให้ห้าสิบเลย
โอ้โห
เป็นตัวอย่าง
ไอ้กล้วยเอาเอาดิ
อ่ะพิพาทต้นตีน
เท้าเท้า มึงก็ตายหรอก
ดีก็ไม่คว้างไม้
เอา
เอา นี่เลย
เองเอง
ผมไม่เข้าใจ
ยังงงเลย
ทำได้ไงวะ
มึงเปรียบเหมือนคนลืมตัว
โอ้โห
มึงเปรียบเหมือนวัวลืมตีนเอ้ย
เนียน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตายหรอกพอแล้ว
มีน้ำมันก็
มึงเลื่อนเอง
เดี๋ยวกูเองเลย
จัดการไม่จะไป
มึงเปรียบเหมือนคนลืมตัว
เอาเลย
มึงเปรียบเหมือนวัว ลืมตีนเปรียบเหมือนกระเบื้อง
ระวังฟันมัน
ไม่รู้จักบินเปรียบเหมือนดินไม่รู้จักด้าน ให้ชีพมึงดับจมดิ่ง มึงก็ ไม่ทิ้ง
จับตัวแสงขโมย
สันดาน
เอา
มาให้ได้
โตมาจริงเลย
แต่หาเรื่อง
ได้
อยากตายก็เข้ามาเลยค่ะ
ฉันคำเมืองเพื่อนชั่วกูไม่นึกเลยที่จะเป็นคนแบบนี้ ได้ มึงอยากได้ชีวิตองค์ชัยสิทธิ์ต้องข้ามศพกูไพ่คนนี้ไปก่อนเว้ย
อะไรเพื่อน สู้เลยเล่นไปบ้านมึงเลย
ไอโยงไอโยง ไอฝั่งนี้อะไรนะ
ไอ้ไอ้เหยิน
โอ้โห
ไอ้ไอ้เย้สู้ไอ้เหยิน
ไอโยงจับไอเหยินมาให้ได้